สมเด็จเนี่ย สะสม ยังไงชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นนะครับ นะคือ วันนี้เนี่ยผมจะเรียนให้เพื่อนๆทราบว่า ไปไปมามาเนี่ยความขัดแย้งความมันทะเลาะกันเนี่ยเพราะทุกแต่ละคนเนี่ยมีความเชื่อที่ไม่เหมือนกัน นะเอ่อแล้วก็ ชอบ ใช้หูฟัง อย่างเนี้ยเพื่อนๆ บางคนชอบเนื้อแบบนี้ ชอบพระแบบนี้ เล่นหากันกลุ่มกับกลุ่มแบบนี้เขาก็ว่าพระแบบนี้แท้ ใช่ไหมเออ แล้วพอวันใดวันหนึ่งเนี่ยไปอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งก็โจมตีกับอีกกลุ่มหนึ่ง มันก็เลยแบบทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้น แต่ถามว่าการที่จะมากำหนดว่าอะไรแท้หรืออะไรเก๊เนี่ย มัน มันใช้อะไรกำหนดใช่ไหมอ่าคุณคุณต้องถามคนที่มากำหนดนะอย่างผมเนี่ย ผม บอกให้เพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมว่าการที่จะเรียนรู้เรื่องของพระสมเด็จเนี่ย เราใช้พระสมเด็จหลวงปู่นาคสองสี่เก้าห้าเนี่ย เป็นมาตรฐาน ที่จะใช้ในการดูสูตรเนื้อแต่พอมาดูอย่างเนี้ยเนี่ยสูตรเนื้อไม่เหมือนกับหลวงปู่นาค แต่เราจะไม่ตีว่าเป็นพระเก๊ นะครับเราจะไม่ตีพระเก๊เพราะอะไรเพราะกระบวนการผลิต มันน่าสนใจ นะครับกระบวนการผลิตมันน่าสนใจมันไม่เหมือนกับพระโรงงานน่ะ นะอ่า หรือใครจะว่ายังไงนะครับเพราะว่า พิมพ์นี้เนี่ย สวัสดีครับท่านตีปทุม เนี่ยพิมพ์นี้ ถ้าคนถ้าคน ดูพิมพ์ชอบพิมพ์ใช่ไหมเขาก็ เขาก็ชอบอ่ะเนาะเออดูเนื้อคือมันมัน มันเหมือนเนื้อเทียนอ่ะ เห็นไหม คือเพื่อนๆคิดว่าพระสมเด็จเนื้อแบบนี้มีไหมคือผมมีแต่ผม ผมไม่ฟันธงไง เพราะว่าผมยึดเอา หลวงปู่นาคเก้าห้าเนี่ยเป็นแนวทางในการพัฒนาในการเรียนรู้ดูพระแล้วก็ใช้แปดห้าเนี่ยในการเรียนรู้แต่พระแบบนี้เนี่ย มันมันลึกกว่านะมันเก่ากว่า ดังนั้นเนี่ย อะไรอะไรที่เราไม่เห็นหรือว่าไม่เคยศึกษาเนี่ยเรา เราก็ต้องหาข้อมูลใช่ไหมเออหาข้อมูลแล้วก็ พยายามที่ที่จะทำความเข้าใจ เนี่ยไม่ไม่อย่างนั้นนะ อย่างนี้เนี่ยไปไปตีของเขาเก๊แต่ อะไรอ่ะ ถ้าบอกว่ามันไม่เหมือนกับที่เขาเคยขายหรือว่าไม่เหมือนกับเขาเคยสอนกันเนี่ย มันมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่ทีนี้ว่า ชอบแบบไหนอ่ะเนี่ยที่ที่ผมบอกว่าลักษณะของเขาเนี่ย เส้นซุ้มเนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นซุ้มแบบ แม่พิมพ์ยุคใหม่ใช่ไหมแบบการแกะแม่พิมพ์ยุคใหม่ ไหม ลักษณะเส้นซุ้มเนี่ยมันแล้วก็ซอกแขนก็เออสมูทสมส่วน กลับกลายเป็นว่าเป็นพระที่อยู่ในในช่วงนะในช่วงที่ผมคิดคำนึงก็คือว่าเป็นพระที่อยู่ในช่วงสองสี่เจ็ดศูนย์ซะมากกว่า นะครับอ่าสวัสดีครับลุงไทยสวัสดีครับคุณบาส ผมจะมองว่าเป็นพระอยู่ในช่วงสองสี่เจ็ดศูนย์ สองสี่หกศูนย์ถึงเจ็ดศูนย์นะครับแต่ทีนี้ถ้าใครมีข้อมูลอะไรเนี่ย เห็นไหมเราก็มาคุยกัน เราไม่จำเป็นที่จะต้องไป อะไรอ่ะ ไปโจมตีเขาว่าเล่นพระเก๊หรือว่าเป็นพระที่ยังไง คนชอบก็มีเห็นไหมเขาศึกษามาแบบนี้เนี่ยเขาชอบแบบนี้ก็ก็ว่ากันไปเนี่ยแล้วเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม มันมีหลายวันนะดีจังเลย ใช่ไหมเออมันมีหลายแบบ เนี่ย ถ้าเป็นพระเก๊แบบนี้ แล้วเขาขายองค์ละสองร้อยเพื่อนๆคิดว่ามัน มันน่าจะซื้อไหม ซื้อเพราะความสุขซื้อเพราะความชอบ สองร้อยมันก็ไม่ไม่เดือดร้อนใช่ไหมเออแล้วทีนี้ ผมมาเจอแบบนี้ อ่านี่นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งซึ่งผมว่าเนื้อแบบนี้มันน่าสนใจไง เห็นไหมเนื้อเนี่ยถ้าเทียบดูแล้วเนี่ยมันมาจากสูตรเอาเอาสูตรของหลวงปู่นาคเป็นเกณฑ์นะ อ่า เอาสูตรหลวงปู่นาคเป็นเกณฑ์นะผมว่ามันมันได้นะ ผมคิดว่ามันสูตรเดียวกันได้เลยนะแต่ว่าเขาจะ แก่น้ำมันมาก นะครับเห็นไหม เออ แล้ว เห็นไหมผมถึงได้บอกว่า เราระมัดระวังเรื่องของการไปสวดพระคนอื่นนะ ไม่ชอบก็ผ่านไปใช่ไหมแต่สิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งเลยเนี่ย แบบนี้ แบบนี้เนี่ย เราต้องดูก่อนเราต้องดูว่า พระ แบบนี้บางคนเขาบอกว่าแท้เนื้อโกเดใช่ไหมบางคนเขาก็บอกไม่แท้ แต่สิ่งหนึ่งที่ ผมจะบอกก็คือว่าด้านหลังเนี่ยที่ฝังเหรียญ เหรียญหนึ่งเฟืองเนี่ย จะบอกเพื่อนๆให้รู้ว่าไอ้เหรียญที่เอามาฝังเนี่ยมันไม่ใช่เหรียญแท้นะ อันนี้มันเป็นเหรียญเก๊ นะครับแต่ทีเนี้ย พระเนี่ย น่าจะแท้หรือเก๊ เราก็ว่ากันไปใครชอบแบบไหนสะสมแบบนั้นคือถ้าคุณเนี่ยได้เดินไปหาดูตาม ร้านขายพระเก๊นะแผงพระเก๊นะแล้วเจอพระแบบนี้วางเกลื่อน คุณก็สามารถที่จะ ตอบ ตอบคำถามได้เลยว่าพระแบบนี้เป็นพระเก๊หรือว่า เป็นพระแท้ นะครับเนี่ย ไอ้แบบนี้ที่บอกว่าเนื้อโกเด ไม่ชัด คือข้อมูลการเรียนรู้เนี่ย การเรียนรู้ของเราเนี่ยมันมันขาดขาดตอนไป และใครที่ มีพระแบบไหนเขาก็จะนำเสนอแบบนั้นใช่ไหมครับแต่เหรียญเนี่ยผมบอกให้คุณรู้เลยว่ามันไม่ใช่เหรียญแท้นะไม่ใช่เหรียญเฟืองแท้ เป็นเหรียญที่ทำปลอมขึ้นมาแล้วเอามาติดข้างหลัง นะครับ อ่า นะ อ่าเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่นี่นี่ มีคนเขาบอกผมว่า นี่คือพระเก๊ เป็นพระที่กัดกดมานะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ในใน เฟซบุ๊ก นี่แหละบอกว่าเนี่ยของเก๊ เป็นพระกัดกดมา อ่าเพื่อนๆคิดดูว่า มันสามารถจะกัดกด ให้เป็นลักษณะนี้ได้จริงหรือ ใช่ไหม อ่าแล้วพระกุแบบนี้มีจริงไหม ใช่ไหมคือถ้าเราดูเนื้อหาดู เนี่ยที่ที่ผมบอกเพื่อนๆอ่ะ คือ เราจะเจอพวกอย่างนั้นเยอะมากเลยพวกที่เข้ามาป่วนเขาเรียกว่าเข้ามาก่อกวนเข้ามาปั่นป่วน ใช่ไหม เขาเล่นพระแบบไหนเราไม่มีทางรู้เลยเพราะว่ามันเป็นเฟซอวตาร นะครับนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่เคย แสดงตัวตนไม่เคยแสดงภูมิความรู้ของเขานะ แล้วหน้าพระของเขาอ่ะมันเหมือน เพื่อนๆจำได้ไหมเมื่อสองเดือนที่แล้วอ่ะ มี หนุ่มคนหนึ่งเนี่ยนะมาทำคลิป บอกว่าสมเด็จหลังตาแผ่นดินเป็นพระเก๊พระเก๊นะแล้วก็บ่นนู่นบ่นนี่ไป อยู่ระยะหนึ่ง ใช่ไหมเออมาหักพระให้ให้ให้เราดูในในคลิปของเขาอะ ซึ่ง เพื่อนๆเห็นไหมว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาดูพระไม่เป็น ใช่ไหมอย่างที่ผมแนะนำเพื่อนๆก็คือว่าเราต้อง ทำการรวบรวมนะมีพระแล้วก็เก็บเพื่อทำสถิติดูข้อมูลว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ย อ่ามัน เกิดจากกระบวนการผลิตหรือมันเกิดจากการเจตนาจงใจทำให้พระมีสภาพแบบนี้ ใช่ไหม แล้วพระลักษณะนี้เนี่ย พิมพ์เขาเนี่ยมันเหมือนกับวัดระฆังแต่ทำไมมันมีการเปลี่ยนแปลงกายภาพแบบหนาๆแบบนี้ แล้ว ถามว่าถ้าคนที่เขามีความเข้าใจเรียนรู้สามารถไปหาของอย่างนี้ได้เนี่ย นะก็ไม่ต้องเสียเงินมากใช่ไหมคุณสามารถจะซื้อพระแบบนี้เนี่ยจาก พ่อค้าแม่ค้าที่เขาตั้งใจจะขายองค์ละร้อยองค์ละห้าสิบบาทเนี่ย ถ้าคุณดูเป็นคุณจะไม่เสียดายเงินแต่ถ้าคุณดูไม่เป็นคุณว่าเป็นพระเก๋อะ มันก็เก๋ใช่ไหมเออถ้าคุณรู้ว่าเป็นพระเก๋แล้วคุณจะไปซื้อทำไม แต่ถ้าคนอื่นเขาซื้อแล้วอ่ะ เขาเอามามาแสดงให้คุณดูเนี่ยว่า เนี่ย ถ้าคุณเจอคราบอย่างเงี้ยเนี่ยบางขุนพรหม ใช่ไหมอ่าแล้วไอ้ร่องรอยแบบนี้เนี่ยที่บอกว่าโอ้ใช้กรด น้ำกรดแกะ คือ เพื่อนๆเห็นไหมว่าการเกิดของของคราบ ที่ปรากฏเนี่ย มันคือการกัดเซาะนะลักษณะของการกัดเซาะ มันไม่ใช่ลักษณะ ของการ แช่แต่พรุ่งนี้ผมเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งว่าเครื่องนี้มันไม่ค่อยชัดเนาะ โอเคก่อนจะไป นะก่อนจะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่ชัดๆเพราะว่าวันนี้นี่เอ่อมามาตอนมืดละนะเออ